สวัสดีจ้าทุกคนจ้า วันนี้ก็มาพ้อกับพัดตอน 4 ทุ่มเนาะจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มจะเคิ่งแล้วเนาะจ้า แต่ว่าพัดมาต้มมาม่า พัดหิวจ้า เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะจ้า นี่ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มเนาะจ้า 4 ทุ่มครึ่ง จ้าพี่น้องจ้า เสียงก็อาจจะเบาจักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่า เดี๋ยวพัดจะให้เบิ่งเวลาเนาะจ้า นี่จ้ะ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 29 นาทีเนาะจ้ะ หิวจ้ะพี่น้องจ้า ตอนค่ำพัดกินสลัด กินสลัด ช่วงลดหุ่นว่าซั่น อดบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้า มากินมาม่านำกันจ้ะ มาม่าไทยจ้ะ ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ ใส่ถั่วงอกจ้ะ <laughs> ใส่ชุดนอนละจ้ะพี่น้องจ้ะขึ้นไปที่บอนละล่ะ มามาจ้ะมากินนำกัน แซ่บๆจักแซ่บบ่แซ่บดอกหิว มาม่ารสนี้บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะพี่น้อง ต้มยำกุ้งน้ำข้น สะอึกจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ นอนบ่หลับพี่น้อง กินสลัดชามบักใหญ่นึง วิถีคนจะผอมจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆ จ้ะ มาม่ารสนี่พัดซื้อมาไว้ให้แฟนพัด นานๆ เพิ่นกินเทื่อนึง แต่ว่าเพิ่นมักกินจ้ะ เบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า จ้า พัดกะพาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆ เนาะจ้ะ พัดมาลุกมากินต้มมาม่าตอนดึก กินข้าวแลงแล้วเบิดแล้วกะมาม่าจ้ะ จั่งใดพัดก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดติดตามให้พัด เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้าเด้อ จั่งใดพัดก็ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้า คลิปนี้พัดก็ขอตัวลาไปนอนก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ